สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทาง ผลสรุปนะคะ ผลสรุปหวยลาวพัฒนาของวันที่ 3 นะคะ ผมสรุปหวยลาวพัฒนาของวันที่ 3ว้ายรอบนี้แอดเลือกถูกสูตรทุกคนเลย ดีนะใจรักเลขตัวเองมาทางนี้ค่ะ โอ้ยมาถูกทางค่ะ รอบนี้แอดมาถูกทาง สมควรที่ชอบเบิ้ลแรงอยู่หรอกค่ะ ชอบมากชอบเบิ้ลมากๆเลยนะคะ ชอบเบิ้ลชอบเลขตัวเอง โอ้ยคักๆพี่น้อง ใครหมานใครเฮงดีใจด้วยนะคะ ใครแตก3นะคะ เพราะว่าหวยมันมีไม่กี่ตัวเองค่ะ มันเป็นเลขหามนะคะสำหรับสูตรนี้ มันเป็นเลขหามนะคะนี่ ไม่เยอะด้วยค่ะแอดชอบมากค่ะ แล้วไม่เยอะไม่หลายตัวด้วยตรงนี้เองนะคะ แบบ หมายถึงสูตรหนึ่งนะ หมายถึงสูตรหนึ่งค่ะ คนที่ชอบนะคะ แอดก็ชอบสูตรนี้ล่ะค่ะ ชอบมากด้วยนะคะ นี่นะคะ55ของเรานะคะ55 55ก็เข้าไปด้วยนะคะ55เนาะ แอดก็เลือกไปไม่กี่ตัวเช่นเดียวกันนะคะ ผลหวยนะคะออก750ทำไมมันไม่ออก51เอา1เอาคัน1เนี่ยเอา1เนี่ยขยับมาทางนี้หรือเอา0ออกไปเนี่ย เอาอะไรก็ได้ให้5มันมาอยู่ตรงนี้เนาะเราจะได้5051ป้าแตกหลายตัวเถอะละ เอาค่ะดีใจด้วยนะคะวิ่งตัววิ่งลูดตัววิ่งลูดแอดเอาลงมาให้ผิดนะคะแอดน่าจะเอา01ขึ้นเนาะนี่แอดไม่ได้จับ01มาอีกคู่หนึ่งเนาะค่ะ แอดทำไมไม่เอา01ขึ้นเนาะ01ขึ้นเป็นตัววิ่งลูดนะคะแอดเอาตัว01 012มาเป็นตัวประกบค่ะเอา345ขึ้นเป็นตัววิ่งลูดนะคะเอาแอดชอบ34เนาะชอบ34สำหรับตัววิ่งลูดไม่เข้านะคะแล้วก็มาเข้าตัวนี้นะคะ เบิ้ลอุ้ย สมควรที่แอดชอบเบิ้ลอยู่หรอกค่ะทุกคน เอาใครได้3ตัวดีใจด้วยนะคะในตารางของเรานั่นบอกแล้วมาหาหยิบจับในตาราง01นะคะ01ในตารางเข้าไปที่01เข้าไปที่55นะคะเข้า4ตัวเลยนะคะเข้า5ตัวเลยแต่เราไม่มี7นะคะเข้า50155เลยนะคะ โอ้ยจับ515ได้นี่แอดก็ยอมรับตัวเองแล้วนะคะสำหรับลาวพัฒนาแอดดีใจมากค่ะแล้วก็ดีใจมากเพราะว่า ตั้งใจจับมากสูตรหนึ่ง ชอบมากค่ะ สำหรับสูตรหนึ่งนะคะ ตัวอันนี้เราก็เข้าไปที่55นะคะ เพราะว่าถ้าเอา012ขึ้นตัวตารางชุดวินถึงจะเข้านะคะ อันนี้เข้าไปแค่55นะคะสำหรับใครเลือกชุดที่5 53 54 55เลือกแค่ชุดนี้เนาะ มีแค่3ตัวเองค่ะทุกคน53 54 55สำหรับตารางชุดวินนะคะสำหรับตารางชุดวินก็เข้าไปนะคะ ส่วนตัวนี้หลุดนะคะหลุดอีกแล้วนะคะส่วนสูตรใหม่นี้นะคะสูตรใหม่ เป็นงวดที่5นะมันก็ออก55นะมี34มี33นะคะ แต่แอดก็เอาไปเล่นหวยอื่นนะคะสูตรนี้แอดเอาไปเล่นหวยอื่นก็อยู่ที่ดวงใครแล้วก็อยู่ที่ตัวใครจับไปแล้วหมานแล้วล่ะค่ะ แอดก็แจ้งอยู่นะคะว่าแอดชอบมากชอบสูตรหนึ่งมากชอบเลขตัวเองมากเนาะแต่แอดก็เอาไปเล่นแต่พวกนี้เอาไปเล่นพวกหวยหุ้นหมานค่ะ สำหรับตัวแอดนะคะ โอ้ใครได้ไปก็ดีใจด้วยนะคะใครได้ไปไอแอดจอบหามมาตั้งแต่งวดนู้นแล้วค่ะ ตั้งแต่งวดออก519หรือ059นี่แหละค่ะ เอาดีใจด้วยนะคะแตก3ตัวแล้วเย่ งวดหน้าก็คงไม่ลงแล้วล่ะค่ะลงแค่สูตรหนึ่งให้ดูนะคะหรือทุกคนจะลงแล้วเอาไปไว้เป็นดูเป็นพวกฮานอยอะไรก็แจ้งได้นะคะ แต่ก็แจ้งได้นะถ้าอยากเอาไปแบบว่าลงดูก่อนแล้วจะเอาไปเล่นหวยอื่นก็ได้ค่ะ บอกได้ค่ะมิ้นได้ค่ะ แอดเห็นถามหากันก็เลยลงค่ะ แต่แอดชอบสูตรไหนแอดก็บอกนะคะ แล้วก็ชอบเบิ้ลมากด้วย โอ้ย ชอบเบิ้ลถูกวันมากอะ่ะวันนี้รวยเบิ้ลมากค่ะทุกคนเอ้ยเบิ้ลทั้งวันจริงๆนะคะ งวดหน้าเอาใหม่นะคะงวดหน้าสู้ใหม่นะคะงวดหน้าใครที่ โอ้ยขอให้ได้กันเยอะๆนะคะ3ตัวขอให้ทุกคนได้เฮกันหน่อยนะ อยากให้ทุกคนแตก3ตัวกันทุกคนเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ทุกคนเลย3ตัวนานๆเนาะจะจับได้ทีแล้วเป็นเลขหามที่แบบว่าเลขไม่เยอะเลยค่ะ แต่อย่างว่าเนาะคนเราชอบไม่เหมือนกัน งวดหน้าก็ขอให้มันเข้าอีกค่ะขอให้เข้าอีกขอให้แอดได้จับให้ได้อีกนะคะก็คงจะลงให้สูตรเดียวแล้วก็เป็นตารางชุดวินให้นะคะหรือถ้าสูตรนั้นใครจะเอาไปเล่นหวยอื่นก็แจ้งได้นะคะแจ้งได้ ทำให้ได้ทุกวันนะคะ จะเล่นกันไว้เหรอหลายสูตร อยากได้ยังไงบอกมาเดี๋ยวจัดให้ค่ะ อันนี้ก็ สำหรับ วันนี้นะคะสำหรับวันนี้แอดก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอลาไปก่อน ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังกันนะคะ สวัสดีค่ะ